ตัวที่อยู่ในมือของอ้อนี้มันคือผลของบวบหอมค่ะเพื่อนอ้อเพิ่งเด็ดออกมาจากบนต้นมัน ใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้ เป็นบวบหอม ที่ยังห้อยตรงเตงอยู่บนขั้วอันนี้อ้อยังไม่เด็ดห้อยตรงไปนู่น สำหรับใบบวบ ใบบวบอันนี้เริ่มจะเฉาแต่ยังไม่เฉา ตัวนี้คือใบบวบที่แห้งคาต้น เพื่อนๆที่สั่ง ใบบวบหอมแห้งคาต้นเข้ามา เวลาที่อ้อเด็ด อย่างนี้แห้งคาต้นใช้ได้ เด็ดเอาเลยใส่ถุงไป แห้งคาต้นใบบวบนะคะ เด็ดเอาใบบวบเด็ดเอาอ่ะ ใครสั่งไว้รอรับได้เลยสำหรับ ใบบวบหอมแห้งคาต้นย้ำมาว่าต้องแห้งคาต้นเท่านั้นนะครับคุณอ้อจัดไปนะจ๊ะอันนี้จะไม่มีการแบบว่าเอาใบสดไปตากไม่ใช่เพราะไอ้ประเภทใบบวบแห้งคาต้นนี่มันคาต้น ต้นเยอะมากเอาตามนั้นจ้ะรอรับนะคะสำหรับลูกค้ารายนี้สวัสดีค่ะ